กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมากับคอนเทนต์ที่มีคนขอมามากที่สุดนะครับผมก็ปัจจุบันนะครับผม Cozmos ก็ซีซั่นนี้ก็ขึ้น Glorious เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงก้อนนะเพราะว่าผมจะเอาเวลามาทำคอนเทนต์แล้วก็มาทำคลิปแล้วก็มาเล่นแบกคนดูใน stream ให้มากขึ้นนะครับผมก็วันนี้เราจะมากับคอนเทนต์ How to Solo to Glorious by Cozmos กันนั่นเอง ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ราคาถูกและปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ การโซโล่ขึ้นกอนะครับผมก็ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับคิดว่ายากมากๆเป็นไปไม่ได้ หรือบางคนก็จะแบบฮะโซโล่ขึ้นกอเลยเหรอทำได้ยังไงวะเออผมต้องกด 2 กด 3 หรือกด 5 อะไรเงี้ยยังไม่ขึ้นกอเลยทำไมพี่โซโล่ขึ้นกอง่ายจัง วันนี้เราจะมาเอาประสบการณ์นะครับการไต่ rank ของผมเอง ซึ่งก็คือการโซโล่ขึ้นกอทั้ง2ซีซั่นมาฝากกันนั่นเองว่าทำยังไงให้กอแล้วก็ต้องมี mindset ยังไงในการเล่นนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าการไต่กอนะครับผมก็ 1 ต้องมีวินัยกับความขยัน ซึ่งวินัยกับความขยันนะครับผมก็จะต้องมากับการที่เราต้องมี passion หรือหาเป้าหมายในการเล่นนะครับผม เราต้องมีเวลาให้มันครับผมการไต่ Glorious คือการที่เราจะขึ้น 50 อันดับแรกก่อนตี 5ทุกๆวันให้เราขึ้น 50 อันดับแรกในตารางนะครับผมก็มีเวลาให้มันมีวินัยในการกดนะครับว่าเราตั้งใจจะเอากี่ดาวในวันนี้ หรือวันนี้แพ้เยอะเราควรที่จะแก้ไหมหรือว่าเราควรที่จะพอดี เราควรที่จะมีเป้าหมายครับว่าอ่ะวันนี้เราจะเอา 5 ดาวนะ Glorious ห่างกับเรา 30 ดาวเราตั้งใจว่าเราจะกดวันละประมาณ70 ดาว 7-10 ดาว หรือว่า 5 ดาวต่อวันนะครับผมก็มีเป้าหมายในการเล่น 2 ก็คือถ้าในมุมกด2กด 3 หรือทีม 5 นะครับผมก็ต้องหาคนที่พร้อมกรอจริง ๆ หรือว่าถ้าสมมติว่าคนอ่ะชอบพูดว่ากูกดไปแป๊บก็กอละเออไม่ว่างว่ะ ถ้ากดก็กอ เออกองมันง่ายๆทำไมไม่กดซึ่งนะครับผมคนที่พูดแบบนี้ 80%ไม่ขึ้นกอหรอกครับ ในมุมโซโล่ครับต้องหาเวลามาแล้วก็คิดว่าจะกดถึงกี่โมงกดเอากี่ดาว ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือหาเป้าหมายหา passion แล้วก็ หามีวินัยกับความขยันในการเล่นนะครับผม 2 ก็คือ full hero หรือเล่นได้ทุกตำแหน่งนั่นเองครับผม ซึ่งการกด Glorious อะเล่นได้ที่ว่าไม่ต้องช่ำชอง ไม่ต้องเป็นเม็ดส้มเม็ดแดงหรือเม็ดอะไรก็ตามนะครับผมแค่ เราต้องเข้าใจฮีโร่นั้นๆ หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่น mage เนี่ยคุณเล่นเป็นแค่ 2 ตัวเล่นเป็นแค่ลิเลียกับปู่ถ้าสรุปโดนแวนมาคุณทำยังไง คุณก็เล่นไม่ได้ต้องไปเล่นคิกซี่ก็เล่นไม่ช่ำอีกอ้าวแล้วทำไงครับผม ก็เราควรที่จะฝึกฮีโร่เลยเล่นเยอะๆนะครับผมแล้วก็ต้องเล่นเป็นหลาย ๆ ตัว ในการกดโซโล่คุณไม่รู้เลยนะว่าจะโดนแย่งตำแหน่งไหม จะไปโผล่เลนไหน หรือว่าต้องไปเล่นตัวอะไรที่มัน combo กับตัวนี้ หรือตัวนี้เพื่อแก้ทางตัวนั้นนะครับผม ก็ง่ายๆเลยคือเราต้องเข้าใจหลักการเล่น แล้วก็หน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุด อย่างเช่นสมมุติว่าเรา main mage แต่ว่าอ่ะตานี้มีคนเล่น mage แล้ว แล้วเขาเล่นเป็นแค่ mage จริงๆ เราควรทำไงเราควรที่จะโยกให้เขาเราควรที่จะไปเล่นofflane สมมุติว่า offlane เหลือเนาะ หน้าที่ของ offlane ก็คือดัน wave มา fight แยกเก่งก็จะแยกไปนะ ถ้าสมมุติว่าแยกไม่เก่งก็ให้ป่าทำเลนเรามา fight ทำเลนให้สูงไว้ แล้วใน fight โฟกัสตัวไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พยายามเข้าใจ หน้าที่ของตัวเองในแต่ละตำแหน่งครับผมในการเล่นก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ฝึกเล่นฮีโร่หลาย ๆ ตัวเข้าไว้ครับผม ข้อที่ 3 นะครับผมเป็นข้อที่ผมว่าทุกคนน่าจะติดตามมามากที่สุดก็คือ Ego is a key ครับผม Ego is a key to Glorious นะ ในกรณีนี้นะครับผมเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยมันเป็นแค่แบบเบียร์4ตัวไม่มีผลต่อการชนะเรา แล้วเราก็ดูแล้วว่าจาก skill play จากการเดินเกมเนี่ยเขาไม่สามารถเล่นได้แล้ว เราควรทำใจยังไง ก็คือเราควรจะใช้ mindset นี้ครับ เล่นโซโล่อย่าคิดว่าใครเป็นมิตร หรือว่าใครจะช่วยแบกเราได้ เราคิดเลยครับว่าเออผมต้องรวยต้องได้ object แต่กรณีเนี้ยต้องใช้อีก mindset หนึ่งนะในการ object ถ้าเพื่อนไม่โซนเราควรตี object ไหม เราควรที่จะเสี่ยงเพื่อ object ให้ทีมไหม ถ้าในมุมมองในการแข่งในการซ้อมทีมก็อาจจะใช่ แต่ในมุมมองการโซโล่เนี่ย ถ้าเพื่อนไม่โซนอย่าไปตีเลย object ครับผม ถ้าสมมติเราตี object แล้วเพื่อนไม่โซนเกิดอะไรขึ้น สมมุติฝั่งตรงข้ามเดินมาปิดเรา 3 ตัวปุ๊บเราตายปุ๊บ object ก็ไม่ได้อีก เงินก็เสียอีกตายอีก แล้วทำให้เงินเราตามแล้วก็แก้กลับมายากครับผมก็พยายามมี mindset ที่ว่าเราต้องหาเงินเยอะๆ หาเงินหา kill หาละทำทุกอย่างให้ตัวเองเกิดครับผม แล้วก็ออกไปแบกให้ได้นะ แต่ข้อนี้ต้องย้ำอย่างหนึ่งนะครับผมต้องเป็นคนที่มี skill play ระดับหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าการที่เรามีทรัพย์สินเหนือคนอื่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางการเงินหรือว่าไอเทมในเกมนะ ก็จะสามารถทำประโยชน์ได้มากกว่าคนอื่นแล้วก็แบกได้นะผมนี่คือสิ่งที่ทำให้Cozmos โซโล่ขึ้นเกาะได้ใช้ mindset นี้ได้ครับผมแต่ว่าขึ้นอยู่กับหลาย ๆ สถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายบุคคลด้วยนะครับผมย้ำตรงนี้ไว้นะ ข้อที่ 4 ตำแหน่งที่ใช้เล่นนะครับผมถ้าเป็นไปได้ควรที่จะเลือก mage carry ป่าสามตำแหน่งนี้ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สร้าง Impact ในทีมได้มากที่สุดครับผมแล้วก็แบกทีมได้มากที่สุดเป็นตัวจ่าย damage และตัวสร้าง Impact ใน fight นะครับผมถ้าเป็นไปได้ mage carry นะครับมีสิทธิ์ได้ MVP ไม่เสียดาวมากด้วยครับผมอย่างเช่นตูเลนยูเอสจวทาชิอะไรพวกนี้ครับผม ในเกมที่draft เราอ่ะมันแพ้แล้ว เราก็สามารถเลี้ยงสกอร์ได้เรารับ M แพ้ได้เลยนะไม่เสียดาวได้เลย ความคิดเนี่ยมันสุดโต่งไปหน่อย แล้วความคิดเนี่ยก็เป็นเห็นแก่ตัวไปหน่อยแต่ว่า ถ้าในมุมที่ว่าเออเราแพ้เรารู้อยู่แล้วอะว่าตัวมันสู้ไม่ได้ เพื่อนเราเล่นไม่ดี แล้วเราจะจำเป็นที่จะแบบไปจมกับเขาทำไมทำไมเราไม่ลองเลี้ยงสกอร์ดู แล้วทำไมเราแบบว่า เราจะพยายามทำให้ตัวเองไม่เสียดาวมันไม่ผิดนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ผิด ในเกมที่draft มันแพ้เลี้ยงสกอร์เรารับเอ็มแพ้ได้เลยนะ ซึ่งการเลี้ยงสกอร์เนี่ยคือตายน้อยทำ damage เยอะก็จริงนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะแบบไม่ทำอะไรเลย คือกูไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเนี่ย คือแบบสมมุติเล่นยูเอก็ปาอย่างเดียวไม่ช่วย ulti ขัดมันก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องช่วยเพื่อนด้วย แต่ว่าเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็อย่าประมาท ตายปุ๊บอ่ะสกอร์ตกปุ๊บอ่ะเราจะไม่ได้ M แพ้แล้วก็คิดง่ายๆนะครับผมจ่าย damage เยอะเดี๋ยวก็ได้ M แพ้นะแล้วก็ไม่เสียดาวก็จริงๆมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีคนที่คิดแบบนี้ แล้วก็การที่ใช้แบบนี้เพื่อขึ้น Glorious อยู่จริง ข้อที่ 5 ครับผมอย่าใจเสีย อย่าใจเสียที่ว่าคือกดกอเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณต้องเจออะไรมากมายเลยเว้ยปัจจัยที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยคือเพื่อนร่วมทีม เราจะเจอตั้งแต่คนเล่นไม่เก่ง คนดื้อรั้นตำแหน่ง คนแย่งเลน คนเล่นไม่ไหวในห้อง rank สูงก็มีมา ตั้งแต่ระบบจับมาเนี่ยผมก็ไม่ได้bully rank นะ แต่กดกอถ้าพูดจริงๆตามเนื้อผ้าเนี่ยถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเขาอดีตกอกัน 3-4 คน แล้วฝั่งเราเป็นแค่อดีต supreme อะความต่างของ rank เนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะ เพราะว่าการระบบจับคู่ในเกมเนี่ยมันเจอได้หมดนะ บางทีเรากดแค่ 20-30 ดาวก็ผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ คนที่อาจจะเจอห้อง Glorious ใน rank 20-30 ดาวในการกด 2 กด 3 ก็เป็นได้นะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ปัจจัยที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือการยอมแพ้นั่นเองครับผม ต่อให้นะครับผม เพื่อนเราอ่ะจะ0-10ป่าไม่เดินเกม mage แหลม carry ตุยเป็น10หรือว่า roam ไม่เดินเกม roam เดินไม่เป็นก็จำเอาไว้นะว่าเราสามารถชนะได้ในทุกเกมตั้งใจเล่นเต็มที่แค่ไหนแค่นั้น แพ้ไม่เป็นไรเอาใหม่ อย่าให้อารมณ์เกมนะมาครอบงำเรานะครับผมเล่นแล้วก็ใจเย็นมากที่สุด ใจเย็นได้เปรียบทุกอย่างครับผมเชื่อผมนิ่งใจเย็น ข้อ 6 ครับผมเคล็ดลับ skill play หรือเทคนิคต่างๆที่ทำให้ชนะง่ายขึ้นนั่นเองผม ซึ่งไอเทคนิคพวกนี้เนี่ยผมก็เคยมีพูดใน macro ต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะมาเสริมให้ละกันว่ามีอะไรบ้างเคล็ดลับ skill play ครับผม skill play ของเราเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้จากประสบการณ์ ประสบการณ์สอน skill play แต่ว่าประสบการณ์จะเยอะหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจแล้วมีวินัยกับการเล่นเกมนี้มากแค่ไหนครับผม ซึ่ง อย่างอื่นๆ อย่างเช่น การสับของการสับของมันสำคัญมากเลยนะครับผมในการเล่น rank สูงหรือว่าการเล่น rank ทั่วไปเนี่ยก็มีผลนะ สมมุติว่า คนส่วนใหญ่จะคิดว่าของเต็มปุ๊บเราออกก่อเกิดออกแข็งออกเขียวคือจบแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ครับผม จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น ถ้าสมมุติว่าเรา เงินไม่พอแล้วเรามีก่อเกิดแล้ว เราก็สามารถขาย item ชิ้นอื่น เพื่อยื้อเวลากับให้กับเราได้ แต่ในจังหวะนั้นนะคุณก็ต้องเชื่อด้วยว่า fight นั้นน่าจะชนะ คุณถึงจะทำแบบนั้น ถ้าสมมติว่า fight นั้นมันแพ้และ item ที่คุณขายไปมันก็จะไม่คุ้ม แต่ถ้าสมมติ fight นั้นชนะ การที่คุณสับของหลาย ๆ ชิ้น แล้วก็การที่คุณเลือก item ที่เหมาะกับการสับของได้มากที่สุด ผมเชื่อว่ามันสร้าง Impact ในการ ใน team fight นั้นไม่มากก็น้อยครับผม 2 คือออก item ให้เป็นนะครับผม ซึ่งออก item ให้เป็นเนี่ย จริง ๆ รายละเอียดอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่า สมมติง่าย ๆ เลยครับผม เจอแทงเยอะออก Broken ก็ไม่ใช่ครับผม บางทีเราอาจจะต้องขึ้นมูลาหรือบางตัวใช้ลด cooldown เยอะ แล้วอยากได้เจาะเกราะอยากช่วยเพื่อนลดเกราะก็ออกเป็นลงกินุสนะครับผมก็อย่างเช่นเวทอะถ้าสมมติฝั่งตรงข้ามออกเจาะ ออกทรอยมาเยอะอย่างเงี้ย เราจะไม่ขึ้นเจาะเวทก็ไม่ได้ปะเพราะว่าต่อให้ skill เราเป็น skill แบบ pro damage แค่ไหนนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง สามารถยืนจ่าย damage ได้รัวๆเราก็ควรที่จะเอาเจาะเวทมาเพราะว่าไม่งั้นเราใช้ skill ไม่เข้านั่นเองครับผม อย่างสุดท้ายครับผมการหยิบฮีโร่ชนะทางก็จะได้เปรียบมากขึ้นนะครับผม การหยิบฮีโร่ชนะทางแพ้ทางเนี่ย มันก็มีหลายแบบมาก มีหลายมุม มีหลายตำแหน่งมากครับผม แต่ว่าเอาง่ายๆคือเราเล่นเลนไหน พยายามทำให้เราอะเล่นง่ายที่สุดเว้ย สมมุติเราเล่นป่าปุ๊บ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นฟอร์เรนป่าเป็นนาคอสหรือว่าคีล่า แล้วป่าที่เราจะต้องเล่นเนี่ย มันยังเหลือเอเลนดอร์อยู่ เราก็เลือกเอเลนดอร์มาครับผม ชนะทั้งฟอร์เรนชนะทั้งคีล่าหรือว่าชนะทั้งนาคอส แต่สมมติ carry ฝั่งเขาเป็นคาเฟนี่เนี่ยเราอาจจะต้องคิดเล็กคิดน้อยหน่อยเพราะว่า คาเฟนี่ก็ทำให้เอเลนดอร์เล่นยากนะ ก็ขึ้นอยู่กับ comp ทีม draft ทีมครับผม แต่ว่าง่ายๆเลยคือหยิบฮีโร่ที่เราเล่นง่ายที่สุดมานะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 6 เทคนิคนะครับผม 6 mindset ในการขึ้นโซโล่แบบ Glorious นะครับผมก็ยังไงผิดถูกประการใดก็ขอโทษเพียงนะเพียงเท่านี้ด้วยนะครับผมก็นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของ Cozmos นะครับผมก็ยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Cozmos กันได้นะครับผมแล้วใครอยากดูคอนเทนต์แบบไหนหรือคอนเทนต์อื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย